เก้าอี้แบบง่ายๆ พื้นฐานของการออกแบบนะครับ เริ่มต้นก็ต้องไปที่การตั้งค่าของหน่วยวัดนะครับ ไปที่ Windows Windows นะครับ Model Info แล้วก็ Unit นะเปลี่ยน Format เป็น Decimal เซนติเมตรนะครับ วันนี้ใช้เซนติเมตร ศูนย์จุดศูนย์ เสร็จเรียบร้อยก็ Enter ออกไปเริ่มต้นเลยนะครับ เอาสี่เหลี่ยมมาลากจากเริ่มต้นจากจุด original point ขนาดเท่ากับ สี่สิบเอ็ด คูณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับทีนี้มนุษย์คนโตตรงนี้ก็ลบทิ้งไปดับเบิลคลิกนะครับ วัตถุทำการคัดลอกโดยการใช้ Move กลับมาที่วัตถุกด Control ที่แป้นพิมพ์หนึ่งครั้งคลิกยกขึ้นมาครับ สี่สิบสองเซนติเมตรจากนั้นจัดการจากตัวข้างบนครับ ให้มีความหนาใช้พุทพูนะครับ ยกขึ้นมาขนาด สองเซนติเมตรข้างบนเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปจัดการกับขาเก้าอี้ ไปเลือก Offset นะครับ แล้วก็นำมาคลิกในพื้นที่ สร้างสี่เหลี่ยมชั้นในขึ้นมา ขนาดเท่ากับสองเซนนะครับ สองเซนติเมตร จากนั้นสร้างสี่เหลี่ยมข้างในสี่เหลี่ยมข้างด้านในนี้ทำเป็นขามันจองพื้นที่ขามันเอาหกคูณหกครับเมื่อได้แล้วลบพื้นที่ที่ไม่ใช่ออกไปโดยการใช้ยางลบนะครับ eraser ลบไปเส้นไหนที่มันไม่ใช่
ห้าปีงบประมาณสองห้าห้าหก
ลบออกไปให้หมด
เป็นหนึ่งกันยาห้าหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาห้าเจ็ด
ครับ สามสิบตุลาไปสามสิบกันยาปี
ได้ขามาแล้วนะครับ
หนึ่งตุลาห้าหกถึงสามสิบ
ใช้
กันยาห้าเจ็ดครับ
เส้นโค้งนะครับทำ
วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงวันที่สามสิบกันยาสองพันห้าร้อย
ทำตามเลยนะครับ ปึ๊บ
ห้าสิบเจ็ด
เสียงอื่นนักเรียนไม่ต้องฟังนะครับฟังแต่เสียงครูอย่างเดียว
มาแล้ว
โค้งเอาโค้งเหมือนครูนะจากนั้นก็ลบทิ้งไปนะครับพื้นที่ที่มันไม่ใช่
เหลือไปเอากันยา
ลบทิ้งไป ลบไปลบไป ซูมได้นะครับซูมได้ เสร็จ ในส่วนของขาเก้าอี้นะครับ อ่าต่อไปครับขาหน้าครับจัดการกับขาหน้าก่อน ก็ใช้พุทโธนะครับ ดึงขาหน้าขึ้นมาครับ ให้มาแตะที่เส้นนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ อีกขาหนึ่ง ทีนี้ขาหลังจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คุมทั้งสองเลย เอาทีละขานะครับทีละขาทั้งสองไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ คอมโพเนนต์เดียวกันนะครับยกขึ้นครับขนาดเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบเซนนะครับ ขาหนึ่งครับ เก้าสิบ enter เริ่มจะเป็นเก้าอี้แล้วนะครับ ต่อไป ให้นักเรียนใช้เครื่องมือ select นะครับลูกศรสีดำๆเนี่ยนะ ชี้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งในส่วนที่เป็นพื้นที่ผิว ที่นั่งนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกคำสั่ง intersect flex จากนั้นก็เลือก which model นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เพื่อทำให้พื้นผิวนะครับ มัน intersect นะครับเข้ากับขาเก้าอี้เห็นไหมครับเดิมทีเนี่ย มันจะไม่มีเส้นนะ เมื่อเรา intersect ปุ๊บมันก็จะมีเส้นเกิดขึ้นในส่วนบริเวณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำพนักพิง ทำพนักพิง ใช้ Tape Measure Tool นะครับ หรือตลับเมตร ลากขึ้นมาครับ เอาสูงประมาณ ลากขึ้นมา เอาเป็นสูงเท่ากับ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เซนติเมตรนะ สิบเก้า enter ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มทำพนักพิงตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกสี่เหลี่ยมเดิมครับ จากนั้นก็มาชี้ตรงนี้ กากบาทสีแดงนะครับ ลากขึ้นไปครับ ทำสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เท่ากับ สี่คูณสอง นะครับ สี่คูณสอง นะ สี่คูณสอง หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เรียบร้อยครับ สี่คูณสอง นะครับ ต่อไป ดับเบิลคลิกนะครับ ใช้เครื่องมือ select นะครับ ดับเบิลคลิก สี่เหลี่ยมที่เราสร้างมาเมื่อกี้นี้นะครับ ทำการ copy โดยใช้ move นะ จากนั้นก็กด Ctrl นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ดึงขึ้นไปครับ เราทำการ copy นะครับ ดึงขึ้นไปตรงๆนะครับ มันก็จะเป็นเส้นจุดสีน้ำเงินตามแกน Z นะครับปึ๊บเอาความสูง ความสูงเท่ากับเซนเจ็ด เจ็ดเซนติเมตรนะครับ เจ็ดเซนติเมตรพิมพ์เลขเจ็ดแล้วก็ enter เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการใช้เครื่องมือ push pull นะครับ push pull นะดึงมาถึงฝั่งนี้นะครับ เส้นนี้แตะเส้นนี้อ่าได้ยังครับ ตรงนี้มันไม่มีเส้นเราก็เพิ่มเส้นให้มันนะครับ โดยการใช้ลายอ่าอ่าเหมือนเหมือนการทำ intersect เมื่อกี้นี้นะครับอ่าต่อไปนะครับ เส้นบนนะโดยการใช้สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับพนักพิงตัวบนสุดเนี่ยขนาดเป็นหกคูณสองนะครับหกคูณสองอ่าหกคูณสองได้แล้วก็ดึงนะครับ ดึงมาติดกับฝั่งนี้ด้านบนกับด้านข้างมันก็ต้องไปเพิ่มลายนะครับ จากนั้นดึงขึ้นมาสูงกว่า ขานะครับ สูงกว่าตำแหน่งขาเพื่อความสวยงามนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งเซนติเมตร จากนั้นก็ ตัดมุมนะครับ โดยการทำโค้ง ทำตามเลยนะครับ ประมาณนี้นะโค้ง อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็ใช้พุช พูนะครับ ผลักทิ้งไป ผลักดันทิ้งออกไปอย่างนี้นะครับ เราจะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับเก้าอี้ของเรานะครับ จากนั้น ต่อไปเมื่อพนักพิงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของที่นั่งนะครับ ที่นั่ง มันตกเหลี่ยม มันดูไม่สวยงาม เราก็ต้องทำการ ลบเหลี่ยมนะครับ โดยการตีโค้งเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ โค้ง กะกะเอานะครับ กะกะเอา อันนี้ไม่ต้องมีมอกอะไรมากมาย ซูมนะครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถนัด ก็ต้องซูมเข้าไปหามันนะครับ จากนั้นพุชพูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดันทิ้งไปปึ๊บ ซูมเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เป็นการลบ มุม ปึ๊บปึ๊บ หายไปแล้ว เรียบร้อยครับ ก็จะทำให้เก้าอี้ของเรานั้นสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป เก้าอี้นะครับ ใช้งานเกือบได้แล้วแต่ว่ายังขาด ขายันนะขายันนะครับ ค้ำยันนะครับ ไม้ค้ำยันข้างล่าง จำเป็นที่จะต้องมีไม่งั้นขามันก็จะโยกง่ายนะครับ การออกแบบก็ ไม่ยากครับ ใช้เมตร ตลับเมตรครับ ดันขึ้นมาเอาสูงเท่าไหร่ดี ถึงจะสวยงาม ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ดเซนติเมตร เรียบร้อยแล้วเราก็สร้าง สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ สี่เหลี่ยม ขนาดเท่ากับ สี่คูณสองนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการ ดึงครับ นะครับ อืม ได้ด้านหนึ่งละ ด้านหน้าครับ สี่คูณสองเหมือนกันนะครับ ดึงมา แต่ด้านหน้าครับ ทีนี้ ตรงกึ่งกลางครับ ตรงกลางเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราว่าจะออกแบบยังไง ได้เส้นมาแล้วนะครับ ใช้ลายนะครับ ใช้ลาย ไปด้านนี้ เท่ากับ หนึ่งนะครับหนึ่งเซนติเมตร มาทางนี้หนึ่งนะครับ มาฝั่งนี้อีกหนึ่งนะครับ นะครับ จากนั้นลบเส้นกลางทิ้งไป จากนั้นทำไงครับ ก็ทำการดึง ปึ๊บ เสร็จนะครับ เหมือนเก้าอี้นักเรียนนะครับ ที่ใช้งานกัน ในปัจจุบันนะครับ